ครับวันนี้พามาชม รูปถ่ายเก่านะครับของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นพระ เกจิยุค ต้น 2500 นะครับก็ วัตถุมงคลของท่านเนี่ย ได้รับความนิยมนะครับทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นแรก แพงมากนะครับจนถึงรุ่นสุดท้ายครับเหรียญกระหนกข้างก็ยังแพงนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ บารมีของท่าน แต่หลวงพ่อทบเนี่ยโอ้โหขึ้นชื่อเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับสุดยอด เดี๋ยวจะขยายเพื่อนได้ดูนะ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่า เนี่ยครับ ดูหน้าหลวงพ่อใกล้ๆนะ ยังหนุ่มอยู่นะตอนนั้น อายุยังไม่มาก หลวงพ่อมนนะ อายุ97 98น่าจะใช่ เกือบ100ครับ นี่ครับ เป็นภาพ เก่าหาดูยากหาดูยาก เรียกภาพถ่ายเพ็ชรกลับนะครับ แขนซ้ายจะวางพาดหัวเข่าลงมานะครับ <coughs> เนี่ย เป็นยัน น่าเป็นปั๊มครับ ก็ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมเนาะ ก็ภาพเก่าหายากครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อมูลในการจัดทำจัดสร้างนะครับก็แชร์มาได้นะครับในคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ